นี่ครับไฟจากตู้เชื่อม มาแล้วมาผ่าน เข้า ไดโอด ห้าตัว กรองกระแสด้วย capacitor มันจะออกไปบวกไปลบเข้าตัวนู่นครับ ถ้าเป็นตู้เชื่อมรุ่นใหม่ ก็ใช้ได้เลย เพราะเชื่อมรุ่นใหม่เป็น ดี ซี ตัวนี้เป็น เอ ซี ตู้เชื่อม เอ ซี ถ้าจะเอาไปเข้า ถ้าเอาไปอ่า คืออะไรอ่ะ นี่ครับมอเตอร์ตกน้ำ เราจะดูที่ว่าหายรั่วหรือยังเอาสายไฟเส้นหนึ่งกับมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งลง ground สิบเก้า สามร้อย เอาเท่าไหร่วะเอาเอาเอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง ประมาณสองร้อยเค ยังรั่วอยู่แล้วครับ สองร้อยเค ยังรั่วอยู่เพราะฉะนั้นต้องอบต่อ นี่ตอนนี้อบชุดสตาร์ทอยู่ เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้ว ต้องคอยดูคอยระวังครับไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ พอ ปิด <coughs> มาชุดกำลังต่อ ชุดกำลัง เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว นี่ฮะทำแบบนี้หลายๆเที่ยว ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ครับปล่อยทิ้งไว้ไหม้ พอก่อนครับ เอาทีละนิด เมื่อกี้ชุด run อันนี้ชุดสตาร์ท พูดถึงมอเตอร์ตกน้ำครับ มอเตอร์มีทั้งตกน้ำจืดและน้ำเค็ม ถ้าตกน้ำเค็ม เราก็ต้องถอดออกแล้วก็เอามอเตอร์ที่ตก เราถอดออกเสร็จเรียบร้อย มอเตอร์ที่ตกไปแช่น้ำจืดให้มิด ให้ท่วมลวดนะครับ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงให้มันเจือจาง ความเค็มที่อยู่ข้างในลวด เราก็เอามอเตอร์ขึ้นออกมาจากน้ำที่แช่ไว้มาตั้งไว้บนภาชนะเพื่อให้น้ำมันไหลสะเด็ดออกมา และสักพักหนึ่งเราก็จะเอาปืนเอาลมเป่า เพื่อให้น้ำลดลงไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็หาที่อบ เมื่อก่อนผมใช้หลอด สองร้อย วัตต์ในการอบ เอาหลอดไว้ข้างล่าง เอามอเตอร์ไว้ข้างบน แต่ว่าน้ำต้องแห้งหน่อยครับ เพราะงั้นเดี๋ยวถ้าน้ำไหลลงหลอดก็จะดูก็หลอดก็จะแตก เมื่อก่อนใช้หลอดครับ ต่อมาก็ใช้ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ เพราะเป็นไฟ ดี ซี อยู่แล้ว ก็ต่อได้เลย แต่ว่าต้องคอยระวังครับ เอาแค่อุ่นๆ แล้วก็ปรับให้ร้อน พอปรับร้อนปุ๊บเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสตาร์ท แล้วก็ชุด run สลับกันไปสลับกันมา แล้วมาหลังๆนี่ผมใช้ตู้ ตู้ใหญ่ครับ ตู้เชื่อม เอ ซี แต่ต้องผ่านระบบ ไดโอด bridge ที่เห็นใช้ทั้งหกตัวครับ ไอ้ห้าตัว กรองกระแสด้วย capacitor ทำให้เกิดบวกลบ ต้องคอยระวังนะครับ ใช้ตู้แบบตู้เชื่อม เพราะว่ากระแสสูงมันจะทำให้ร้อนไวมาก ต้องค่อยๆสลับครับ สตาร์ทก่อนหรือชุด run สลับแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็มาทำอีกครับ ทำอยู่หลายเที่ยวครับ แต่ทีนี้ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าน้ำความชื้นนั้นมีอยู่หรือไม่ เราก็ต้องใช้มิเตอร์ เมื่อก่อนผมใช้แบบเข็มครับ ตั้งด้วยความถี่สูงๆ อย่างเช่นว่า เอ่อ เอ็กซ์ สิบ เค นี้แล้วก็ดูวัดดูครับ ถ้าวัดได้อยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ หรือว่า ร้อย เค อย่างเงี้ยครับ ยังใช้ไม่ได้แสดงว่ายังมีความชื้นอยู่ในลวด มีความชื้นอยู่ในระบบ เราก็ต้องอบอีกครับ อบจนกว่าจะได้เอ่อ เอ่อสิบ เมกะโอห์ม ยี่สิบ เมกะโอห์ม หรือว่าถ้าดีก็ไม่มีเลยเนี่ย ถือว่า
นี่ครับมอเตอร์ตกน้ำ
ใช้ได้ดีเลยครับแห้งสนิทแน่นอน
เราจะดูที่ว่าหายรั่วหรือยัง เอาใส่ไฟเส้นหนึ่งกับมอเตอร์อีกเส้นหนึ่งลง
ถ้าดูแล้วแห้งสนิท
ground
ดูเช็คลูกปืนใช้ได้ ไม่มีเสียงไม่มีติดกึกกัก
สิบเก้า
ถ้ามีเปลี่ยนเลยครับ
สามร้อย
เสร็จแล้วก็ลองไฟดูครับ
เท่าไหร่วะเอา เอา เอาให้นิ่ง เอาให้นิ่ง
ถ้าหมุนดีไฟไม่รั่ว
ประมาณสองร้อยเค ยังรั่วอยู่แล้วครับ
ส่งงานเลยครับ